สวัสดีครับพบกับ Seven Changer ครับ วันนี้เราจะมารีวิว สมาร์ทโฟน oppo สมาร์ทโฟน oppo รุ่นสมจริงนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับผม ส่วนดูแพ็กเกจเนี่ย มันแบบว่า สะดุดตาหรือเปล่าครับแม่กล้อง นี่ดูครับลวดลายก็ นี่ลวดลายก็โอเคนะใช้ได้นะครับผมนะ นี่ สีชมพูอ่อนนะ ดูท่าทางมีกล้อง แต่กล้องก็ยังโอเคครับ โอเคกว่าของเราซะอีกนะ ก็คือสมาร์ทโฟนกล้องนี้ครับผมนะ มีที่ใส่แคสด้วยนะ แต่ว่าไม่สามารถถอดแบตได้ครับผมเพราะว่าแบตในรูปแบบเนี่ยมันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วครับผม แล้วก็ แบตจะมันร้อนน้อยกว่าครับผมนะคือเครื่องนี้ นะ ประมาณนั้น แต่ว่าอาจจะรองรับแอป Shopee ไม่อยู่นะครับ มันไม่รองรับนะฮะ ไม่สามารถรองรับในยูกุจีน แต่รองรับได้แบบว่าแอปข้อมูลทางกฎหมาย YouTube ได้ครับผมนะ ก็เปิดเล่นเอานะไม่เปิดเฟซนะเดี๋ยวเขาคนอื่นเขาเห็น มีกรอบมาใส่ด้วยนะ นี่ใส่มาแล้วกรอบมีกายุกิด้วยนะ อ่ะเปิดลงไปนะครับ เนี่ย ส่วนลูกเล่นเนี่ยก็ประมาณเท่านี้เราไม่เปิดเพลงว่ามันติดลิขสิทธิ์นะ นี่ เดี๋ยวผมจะลองกันนิดนึงนะครับสำหรับการที่จะเปิดการใช้ นะก็คือเสียบหูฟังได้นะ เดี๋ยวค่อยเสียบแล้วกันเนาะ ก็อันนี้คือตามลูกเล่นสไตล์ของเขาครับผมนะ มันก็รองรับไม่อยู่เหมือนกันเนาะมันก็แบบ แปลกๆเหมือนกันเนาะ แม่ วันนี้ก็เปิดมือถือมาเลยนะ โอ้มันแปลว่า มันไม่เด่นเท่าไหร่นะนี่ ก็มันก็ช้าหน่อยนะ เนี่ย ลูกลื่นๆเปิดแอป Shopee มานะนี่ นะดังนั้นเนี่ย ลูกลื่นลื่นมากนะแต่ว่าภาพคมชัดก็ปรับเองได้ครับผมเสียง เดี๋ยวเวลาใส่ครับส่วนการเล่นสกรีน ก็ตามธรรม <laughs> ตามปกตินั่นแหละครับผมนะอันนี้ก็ตาม แนวทางคิดสร้างสรรค์นะไม่ใช่นะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ทุกทีนะ เวลาเปิดนะ กดกัดอันนี้มันแอป Shopee มันคำสั่งสิงคโปร์ครับของจีนด้วย เนี่ยมี YouTube นะเขาเราไปเปิดใน IG นะเนี่ยเปิดดี นะผมก็ โอ้โห มีแดกกล้วย <laughs> แม่ไวร้ายเหลือเกินนี่ ประมาณเท่านี้นะ ก็ นะ เดี๋ยวเราไป เปิด YouTube กันนี่ นะ ก็คือว่ามันรู้เล่นแต่ก่อนอื่นเนี่ยเสียบหูฟังก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะ ที่ผมเตรียมเอาไว้คือว่าหูฟังสโมทอปอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้มันเป็นหูฟังสนาสน็ออฟนะครับผมนะ เสียบเข้าไปแล้วก็ แบบนึงนี่ นะ นี่คือหูฟังเขาเสียบงี้นะ นี่ โอเคครับว่าเสียงมันก็กระหึ่มบ้างไม่กระหึ่มบ้างหน่อยครับ ก็เอาประมาณเท่านี้ครับผมเป็นกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวสมาร์ทโฟน oppo นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับพวกเราด้วยครับผมนะ กด Subscribe กับพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย